สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เลขกาลกิณี ราศีกุมภ์ ห้ามใช้ในเบอร์โทรศัพท์ คลิปนี้นะคะว่ากันด้วยเลขต้องห้าม ที่แนะนำว่าชาวราศีกุมภ์หลีกได้ควรหลีกหนีนะคะ ชาวราศีกุมภ์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคม ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นราศีแห่งความสดใส ชาวราศีกุมเป็นราศีที่เต็มไปด้วยความสดใสในการใช้ชีวิตนะคะ เป็นเหมือนประกายบางอย่างที่คอยส่งความสุขให้กับคนรอบข้างได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าชีวิตของชาวราศีกุมจะไม่มีความทุกข์นะคะ แต่ว่าเป็นคนที่แยกแยะได้ว่าควรวางปัญหาเอาไว้ตรงไหน และมีความสุขในช่วงเวลาอะไร ไม่ค่อยชอบการแสดงด้านเศร้าให้คนอื่นเห็น ไม่ได้เป็นเพราะว่าเก็บกดหรือว่าแบกหัวโขนอะไรหรอกนะคะ แค่รู้สึกว่า เฮ้ย อยู่กับคนอื่นก็ต้องสนุกสิ จะมาเสียเวลาเอาความทุกข์สาดใส่กันทำไม เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมจะเป็นราศีที่น่าแย่งชิงมาเป็นแฟนที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่จุกจิก ไม่จู้จี้ ไม่ค่อยทำตัวมีปัญหา หรือมานั่งอ้อมค้อมให้ต้องคิดไปเอง มีอะไรก็จะเคลียร์ให้จบๆไป ไม่เสียเวลาพูดวกไปวนมา ส่งผลให้เป็นแฟนที่อยู่ด้วยแล้ว จะเต็มไปด้วยความสบายใจ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นมิตรแท้ ถ้าเจอใครมีปัญหา นอกจากจะฟังเก่งแล้ว ยังรู้วิธีการพูด ให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจได้ด้วยนะคะ แล้วก็แฝงไปด้วยแง่คิดที่ไม่ได้กดดันฝั่งตรงข้ามมากจนเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำอย่างนี้นะคะ ตัวเลขที่ชาวราศีกุมควรหลีกเลี่ยงในเบอร์โทรศัพท์ก็คือ เลข 15 และเลข 55 ค่ะ เป็นตัวเลขที่ไม่ถูกกับชาวราศีกุมสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่อาจเหนี่ยวนำพลังงานด้านลบเข้าสู่ตัวท่านค่ะ หรือไม่ก็อาจนำพามาซึ่งคนที่มีแนวโน้มที่จะเข้ามาทำให้รู้สึกทุกข์ เข้ามาเอาเปรียบ แล้วก็เป็นตัวเลขที่เข้ามาพัฒนาการให้ใช้ชีวิตได้ยากขึ้น เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้จะป้องกันในเรื่องของคน ไม่ให้ต้องพบเจอกับคนที่ไม่ดี ซึ่งจุดนี้จะทำให้ชาวราศีกุมเอง ได้พบเจอกับดวงอุปถัมภ์ต่างๆ ซึ่งอาจส่งผลให้ได้ทั้งเรื่องของการงานและธุรกิจที่สามารถก้าวหน้าไปได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดตัวเลขกาลกิณี ที่แนะนำว่าให้ชาวราศีกุมหลีกลี้ให้ห่างไกลเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ